ดีกันในตัวนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครั บสวัสดีเซลลพี่หมีเนาะอ่ะ
อ่ะสวัสดีเสี่ยยะคือกันค่ะ
มาครับมื้อนี้อยู่กับเซลลพี่หมี พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาพี่หมี
อืมอยากรถครอบครัว
ขอรถ แมนรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
ครอบครัวไผครอบครัวเจ้าของหรือครอบครัวคนอื่นหรืออ๋อ
ขอบ ครอบครัวคนอื่น นี่ก็ขยันเซลลูกค้า
<laughs> เออมา
ครอบครัวรถครอบครัว
อ๋อแล้วครอบครัวแล้วครอบครัว
อ่าเอาถูกถูกเอาถูกถูก
อ่าแมนที่ถือบ่ล่ะเสี่ยยะ
อ่า กระทึกอยู่
ขายดีแท้เด้ต้นเนี่ย
ขายดี
เล็กๆ แต่ข้างในกว้างแท้เด้เสี่ยยะแมน
เมนครับ วังกี่เอามาก่อนหน้านั้นสองขั้น
อืม แมนอ๋อ
เอาเอาจอดมาพ่อเดือนกลับไปก็เลยหาได้ตัวใหม่มา
ส่วนมากรถเฮาสิเป็น pre-order
เมนครับ
เหมือนยังว่าเฮ็ดสัญญาแล้ววงเงินมาสี่เอารถได้เลย
อ่า สี่เอาโหลดเลือกเอาเลือก
แม่นรถเฮาประมาณสองสามร้อยกว่าคันได้มั้ง
เมนครับพี่หมี
ประมาณสามร้อยคันได้ค่ะ
เมนเมน
แม่นร้านใหญ่ๆกำลังสิไถดันอีกเอารถเขามาให้ลูกพี่นุให้พี่น้องเลือก
อ่า ก็สิจอดไปประมาณพันกว่าคัน
อืม แม่นส่งแพงบ่ค่ะเสี่ยยะ
บ่แพงเก้าพันกว่าบาทเอ้ย
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะจำไว้เด้อพี่น้องเสี่ยยะว่าอันใด
เออประมาณเก้าพันกว่าบาท ขายอยู่ประมาณสี่แสนห้าแสนนี่แหละ
แม่น อืม
นะเบิ่งตัวรถ
มาเบิ่งตัวรถเลยค่ะ
อันนี้รถเข้ามานี่ ยังพัฒนาได้ล่าง
บ่ในล่างก็แต่ว่าก็เบิ่งได้ว่ารถบ่ได้โดนเฉี่ยวโดนชนหม่องใดมาเนาะพี่น้องบ่ได้มีตำหนิหม่องใด
แลนคือจังไง อ่า รถแลนมากคือจังงัวน้อยเล่นตมเหรอมึงมันเล่นโคนมากเออ
อืม แม่นค่อยหน่อย ค่อยหน่อยเล่นขี้ตม
กันสาดแตกพี่น้อง
เปลี่ยนให้ค่ะ
เปลี่ยนให้นะ
แม่นเปลี่ยนให้บ่ต้องห่วงของแบบนี้บ่ต้องห่วง
อ่า ของแบบนี้บ่ต้องห่วงอยู่แล้ว
แม่นค่าจัดค่าโอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ฟรีน้ำมันเต็มถังกลับบ้าน
อืม อืม
สุดอาหารข้าวสารอาหารแห้งโอ้ยจัดเต็มพี่น้อง
เบาะหนังรอบคัน
แม่นอืมเบาะหนังรอบคันแต่ว่ารถเพิ่นสวยเด้นี่เนาะเสี่ยยะเนาะ
อ่า ปีสองพันสิบเก้าพี่หมี
ปีสองพันสิบเก้าจะส่องอยู่ประมาณเก้าพันกว่าบาทเก้าพันกว่าบาท
Xpander นี่ กุญแจรี
คันแม่นว่าบ่ได้ดาวน์เด้นี่ส่งเก้าพันกว่าบาท
อ่า กุญแจรีโมทสองดอก อ่า
อ่ะโอ้กว้างแฮงโอ้เพิ่นใส่รถมาดีแฮงเนาะนี่เนาะ
โอ้เฮ็ดพรมแบบ วี ไอ พี ผุ่นพี่หมี
คันแม่นรถเฮาเอาอัน
เบิ่งดิ
โอ้นี่เขาเฮ็ดดีเนาะ
เออเฮ็ดดีด้วยนี่
ยางอะไรไหมกิ๊บแม่นบ่ล่ะเขาเปิดเบิ่งได้
ยางอะไรอยู่ใต้รถ
อืมโอ้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว
เมียนเจ็ดที่นั่ง อ้วนตัว
นี่ฟรีดาวน์บ่ค่ะ
ฟรีดาว
อืมจัดได้เต็มเลยพี่น้องฟรีดาวน์
แอร์สองตอนเด้อพี่น้อง แอร์สองตอนตัว
เล็กๆแต่ว่าข้างในไม่เล็กเลยนะ
บอเล็กบอเล็ก
กว้างกว้างกว้าง
กวางน็อตดากเดิมท้ายเดิม
เออหนาไส้หนาไส้พี่น้องนี่หนาไส้
นะใส่รถครอบครัว
แม่นรถครอบครัวค่ะ
อ่า
ถ้าฟอร์จูเนอร์ก็สิเป็นตัวใหญ่ไปเนาะ
โอ้ยทะเบียนงามเด้อเว้ยเจ็ดแปดเก้าเรียงกันพุ่น
อืม บอกหวยได้นี่เสี่ยยะสิบอกเลขอีกละพี่น้อง
เออเสี่ยยะซื้อตัวนี้
สิบอก
ตัวนี้แล้ว
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
แล้วก็ตัวนี้บวกไปอีกหนึ่ง
อ๋อ
เออ
มืออื่นมืออื่น
มืออื่นเอาแต่คลิปนี้ลงมาได้จักเด้อ
อืม เออจักแล้วบ่รู้แล้ว ออกหวยออกแล้วเขาก็สิว่าเฮาอันนี้อีกแล้วเนาะ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะเสี่ยยะ
<laughs> แม่นแต่ว่ารถนี่แบบเดิมๆเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่มีห้อยโดนเฉี่ยวโดนส้นมาเลย
อ่า
ไม่หลายบ่เสี่ยยะ
แปดหมื่นโลเท่านั้นตัวนี้
โอ้โหแม่นเขาซื้อไปจอดหรือแม่นจังใดเนาะนี่
ซื้อไปจอด เอามือกล่องยางมาเบิ่งข้างในก่อน
เอามือกล้องไป
นี่
ฝนสิตกห้ามเฮาแล้วเด้นี่
ไม่แปดหมื่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน อ่ากุญแจรีโมทปุ่มพุชสตาร์ท
ปาดไม่แห้งรถไม่แห้ง
โอ้ยพรม วี ไอ พี รอบคัน มาเบิ่งของเครื่องพี่ ฟรีดาวน์ได้รถ
อืม ตัวนี้สิผ่อนอยู่ประมาณเก้าพันกว่าบาทพี่น้อง
เมียน
เก้าพันกว่าบาท
เดิมหมดครับ
อืม
เครื่องใสระบบความปลอดภัยด้วยเบรกเอ
ไม่ล่างแล้วล่างตั้งล่างตั้งนี่บอกเขาว่าล่างตั้ง
บี เอส อ่า
ล่างตั้งขายโหลดล่างตั้งปล่อยโหลด
แมน แมนหลังตั้งขายรถหลังตั้งปล่อยรถแนวพี่ละ
แมน แมน นี่เด้อนี่เด้อแมนจัดไฟแนนซ์ง่ายคือกันก็พวกเก๋งกระบะสี่ประตูเฮานี่แหละเสี่ยยะเพราะราคามันบ่ได้แรง
เออ คือกันหมด แมนครับ
อืมราคาบ่ได้แรงจัดไฟแนนซ์ง่ายออกรถกับศูนย์บาทคือเก่า
อ่า
โปรโมชั่นเฮาก็จัดหนักจัดเต็มคือเก่าอืม
คือเก่า ก็สำหรับผู้ใดอยากมีครอบครัวน้อยๆนะครับซื้อรถไปยังบ่มีครอบครัวซื้อออกไปปุ๊บมี
<laughs> ซื้อบ่ได้บ่ได้รถบ่
ฮะ
คันซื้อรถปุ๊บก็สิได้ครอบครัวรถบ่อืม
ได้ครอบครัวรถเออกสิหาให้ไปพร้อม
โอ้
เออ
หลายหลายหลาย
อันถ้าแม่ยิ่งมาซื้อรถก็เดี๋ยวข่อยไปเป็นครอบครัวให้เลย
อืม โอ้
จบเออถ้าบ่มีครอบครัวข่อยสิไปนำรถ
ตายแล้ว เดี๋ยวก็สิมีแม่ยกอีกเด้นี่เนาะ <laughs>
เออกสิมีแม่ยกมาอีกละเออ
ค่ะ มาผู้ใดสนใจรถเนาะค่ะเนาะเป็นแบบพวกรถครอบครัว
จ้า แม่นครับ
เออหรือว่ารถ เอส ยู วี อีหยังสิก็มีเบิดของเฮามีเบิดจ้ะ
เจ็ดที่นั่งหน่อยๆฟอจูฟอจูนกับมีเด้
แม่นรถตรงรถตู้นั่งสิบสอง สิบล้อก็สิมีเด้ถ้าแม่นต่อไปนี่เนาะอืม
กสิมี เออกสิขายไปน่ะแม็กขอกแม็กโครถทอกรถไถข่อยสิขายไปหนาคือกันหรอวะ
แม่น แม่น เออนั่นล่ะค่ะพี่น้อง
ว่าแต่พี่น้อง เอฟ ซี เอามาขายเทิร์นกับข่อยข่อย่สิขายให้คือกัน
แม นแม่นค่ะ
อ่ะ
รับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นหยังมีเบิดครบวงจรมานี่รถจบมาหม่องเดียว
ครบวงจร แม่นครับ
อ่าฝากเซลพี่หมีนำเด้อค่ะเด้อแม่นอยากได้รถแบบใดโตใดพี่หมีก็เป็นเซลของเสี่ยยะเนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่นครับ
request มาเลยว่าอยากซื้อรถกับเซลพี่หมีอยากปรึกษากับเซลพี่หมีกะ
อืม
โทรมาได้จ้ะเบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง สองเซลพี่หมีเด้อค่ะเด้อโทรได้โลดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
จ้า เออถ้าบ่รับก่อน
เออคันมารับก่อน
อ่าเอาโอเคฝากไว้เด้อพี่น้อง
ค่ะมื้อนี้กะ ค่ะก็ฝากไปเนาะเสี่ยยะเนาะก็สวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ